เข้าชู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 ทักทายพี่นัทเร็ว ไปหาหมอเป็นไงบ้างครับเอาตรงก็ คือมันเป็นอาการเดิมๆครับผมก็เลยไม่ได้เอ็กซเรย์อะไรมากครับผมแต่ว่าก็ไปกายภาพมาแล้วครับ ตอนนี้ แต่ก็ไม่ดีขึ้นนะครับผมก็ แต่พรุ่งนี้จะไปกายภาพเพิ่มครับผมต่อไปเรื่อยๆ ชูชูนวดป๊าดีๆนะใช่ชูชูรู้ว่าป๊าเจ็บชูชูนวดเลยใช่ไหม ชูชูนวดให้ป๊าป๊าตลอดเลย พี่เนทช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินบ่อยนะลูกครับผมจริงๆอ่ะจะเดินหรือจะนั่งหรือจะนอนก็ปวดครับผมแต่ว่ามันปวดเป็นช่วงๆครับทุกคน พอปวดก็ปวดเลยพอไม่ปวดก็ไม่ปวด นี่คือแบบอยากหายแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้คือปวดขาเสร็จปุ๊บมันลามไปถึงแบบปวดหัวเลยครับทุกคน นะปุ่มก็จะตก สวัสดีครับพี่แม็ก safe flight นะครับพี่เที่ยวให้สนุกนะครับทำงานให้สนุกด้วยนะครับที่เกาหลี หัวชูๆเท่ากล้ามพี่เน็ตแล้ว น่ารักจังเลย เหมือนเขี้ยวอ่ะ เวลาปวดทรมานมากใช่ครับผมถ้าใครไม่เคยเป็นเนี่ยคือจะไม่เข้าใจจริงๆนะเพราะว่าแบบ คือปวดจนปวดหัวตอนเนี้ยแต่ต้องทนนะครับเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ครับให้หมอให้กินยาไหมกินครับผมนี่ก็กินยาตลอดครับผมแต่ก็ ถามว่าดีขึ้นไหมมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับทุกคน จริงๆแม่เนี่ยอยากให้ผ่าตัดแต่ว่าเนี่ยไม่อยากผ่าเพราะว่าถ้าผ่ามันก็จะแบบกระทบกับงานเยอะมากนี่ก็เลยแบบ ขอให้หายแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นดีกว่า เนาะ นี่ ชินเฉาสวัสดีครับน้องเจ้านาย ชูชู ดูตาสีเศร้าเลยใครเศร้าครับชูชูเศร้าเหรอ ชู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  มันออกกำลังกายใช่ครับตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ออกกำลังกายแล้วครับผมพักทำไมหล่อครับโอ้โห น้องเจ้านายน้องเจ้านายหล่อกว่าพี่ตอนนี้อยู่อังกฤษหรือว่าอยู่ไทยครับเนี่ย ชูชูอ้อนปลาเก่งอ้อนเก่งจริงครับนี่ เนี่ยพี่เนทเป็นอะไรครับ ไม่ทันข่าว คือจริงๆพี่เนทเล่นฟิตเนสครับผมแล้วก็มันก็เลยเหมือนกับเจ็บที่หลังครับผมมันเหมือนกับแบบกระดูกคือเนทเป็นคนที่กระดูกรอง อะนะ กระดูกรองทับเส้น something ผมพูดผิดปะกระดูกทับเส้น something ครับผมก็มันก็เลยกลับมาเป็นอีกครับเพราะว่ายกของหนักเหมือนการยกไม่หนักๆอะครับทุกคน วันนี้ก็มาไลฟ์ให้คิดถึงเพราะว่า จริงๆวันนี้กับพรุ่งนี้มีถ่ายซีรีส์ครับผมแต่ว่าคือเนทอะปวดมากก็เลยเหมือนกับทำให้กองต้องแบบยกไปก็ต้องขอโทษพี่ๆทีมงานด้วยนะครับผมแล้วก็ ใช่เพราะว่าจริงๆเนทอะ คืออยากแบบอยาก คือก็ไม่อยากเจ็บป่วยนะครับทุกคนแต่ว่าคือแบบกลัวว่าแบบสมมติถ้าเอาไปหรือมันกลัวมันจะหนักกว่านี้ครับผม ก็เลยบอกกับพี่เขาต้นๆดีกว่า ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับพี่ๆแฟนคลับที่เหมือนกับแบบอาจจะทำให้การถ่ายล่าช้าไปครับผม แต่ช่วงนี้ก็อยู่บ้านก็อ่านบทนะครับอ่านบททำการบ้านอยู่แล้วก็นี่เลี้ยงชูชู สวัสดีครับพี่ต้อง แต่ถ้าหายแล้วก็คือจะดูแลตัวเองให้มากให้ดีขึ้นนะครับผมให้มากกว่านี้เลย เพราะว่าแบบต้องระมัดระวังมากกว่านี้เพราะว่ามันทรมานมากจริงๆใช่ไหมชูชู ชูชูบอกเขาไปเททรมานไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จะรีบนอนแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าถ้ากินยาแล้วง่วงมากช่วงนี้แล้วก็ คือเวลามันเจ็บใช่ไหมทุกคนก็เราก็รู้สึกว่าแบบเราอยากนอนให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันจะได้ไม่เจ็บ ใช่ไหม ตอนนี้ปวดอยู่ปะตอนนี้ ไม่ปวดครับผมตอนนี้ยังไม่ปวดนะครับผม Your leg feeling better? Yeah. Not yet นะครับผม ไปนอนพักผ่อนใช่เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับผมทุกคนแค่มาไลฟ์ให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับแล้วก็เอาชูชูมาให้ดูด้วย หนังเขี้ยวนะ มองหน้าอย่างนั้นคืออะไร ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ